สวัสดีครับผมคือป๋าหลาด วันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง3ป๋องกาว ขอแนะนำไว้ก่อนว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำการลงทุน เป็นเพียงแต่คลิปที่จะมาป้ายกาวให้พวกคุณเท่านั้น วันนี้เราก็อยู่กับ Crypto City Metaverse นะครับ เป็น Metaverse ที่รวมเกม NFT ที่ร้อนแรงไว้ 2 เกมคือ Crypto Car และ Crypto Plane ซึ่งขณะนี้ราคาก็มาดูราคากันครับ ตอนนี้ Crypto Car ก็ไปที่ 17บาท80 ละ ส่วน Crypto Plane โอ้71 บาท บินสูงจริงๆ มาดูที่ Crypto Car นะครับ แล้วจะพาไปดู Crypto City Map ใน Crypto City Map เนี่ย ก็จะมีเมืองที่สวยงามครับ เราสามารถคลิกเมาส์เพื่อเลื่อนดูได้ แล้วก็สามารถหมุนตรงนี้ได้ครับ หมุนเมืองดูมุมต่างๆ ที่ผมจะพามาดูก็จะมีถนนสายยาวตรงนี้นะครับ แล้วก็ในด้านฝั่งตรงข้ามก็จะมีถนนเล็กๆตรงนี้ ซึ่งเราก็พอจะเดากันได้ว่าไอ้สายยาวๆเนี่ยน่าจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปที่ Crypto Plane นะครับ แต่ว่าไอ้ถนนสายเล็กเนี่ยจะเชื่อมต่อไปที่ไหนนี่สิ หรืออาจจะเป็นเกมใหม่ ทีนี้พาไปดูที่ Telegram Telegram ประกาศไว้วันที่ 6 ตุลานะครับ คือเขาจะบอกว่าเราเนี่ย Crypto Car ก็คือสร้างบนพื้นฐานของหนังดิสนีย์เรื่องหนึ่งคือ Car Movie ในหนังเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของ Car นี่นะครับ แล้วก็ Plane ซึ่งก็ออกมาเป็น Crypto Plane แล้วก็ Boat เราก็จะสามารถเดาได้ว่าถ้าจะมีเกมต่อไปที่ทีมงานชุดนี้ทำออกมานะครับ ก็น่าจะเป็นเรือ อาจจะมีคนสงสัยแบบพี่ครับพี่ครับ ผมไปอยู่ตามกลุ่ม Telegram หรือกลุ่ม Discord นะครับ ก็มีคนพูดเรือ ผมว่ากาวพี่มันเก่าแล้วนะครับ ก็กาวที่ผมจะมาป้ายให้พวกคุณนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ ผมไปลองหาข้อมูลมาก็ เป็นข้อมูลที่หามาเองรับรองว่าไม่ใช่กาวเก่าอย่างแน่นอน ผมพามาที่เว็บไซต์ ddomain.com ผมพามาที่เว็บไซต์ domain.com เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่คุณสามารถค้นหาว่าชื่อเว็บไซต์เนี่ยคุณจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมลองค้นหาดูนะครับ ผมค้นหา cryptocar.me ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ CryptoCar ที่เราเล่นเกมกันอยู่นั่นเอง เมื่อเราลองค้นหาแล้วนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าเขาบอก sorry this domain is taken ก็คือ ตัวโดเมนเนี่ยคุณไม่สามารถใช้ได้นะ มีคนนำไปใช้แล้ว ทีนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น CryptoPlane ดูครับ ลองค้นหาดู เนี่ยครับก็จะเห็นว่า มันก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้เราลองดูว่า มันจะเป็นถ้าเราลองใส่ Crypto Boat นะครับ มันจะมีหรือเปล่า ผมลองใส่ boat แบบไม่มี S ก่อนนะครับ นี่ครับคุณเห็นเครื่องหมายกดไลค์นี่ไหม ก็คือคุณสามารถที่จะเช่าโดเมนเนี่ยไปใช้งานได้ แต่ เมื่อผมลองเติม S เข้าไป เนี่ยครับจะเห็นว่า cryptoboat.me เนี่ย เราไม่สามารถใช้ได้ครับ ซึ่ง คือ ทีมงานเนี่ยอาจจะทำการจดชื่อไว้ก่อนเพื่อกันคนอื่นนำไปใช้ครับ หรืออาจจะมีคนหัวหมอคิดว่า ตัว CryptoBoat เนี่ยทีมงานจะต้องใช้ชื่อนี้อย่างแน่นอน ก็เลยมาชิงจดชื่อไว้ก่อนครับ เพื่อนำไปขายต่อ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เป็นไงบ้างครับกับกาวกระป๋องนี้ ยิ้มกันหรือเปล่า บางคนอาจจะบอกพี่ครับพี่ครับ ผมไม่ชอบเรือครับ ผมเมาเรือ พี่มีแบบที่มันขับไปบนถนน เป็นแบบสองล้ออ่ะพี่ ร่างกายต้องการปะทะสายลมอ่ะครับ แบบ biker อ่ะครับ มีไหมครับ ก็ งั้นเดี๋ยวเรามาลองหาดูครับ Crypto Bike เป็น Crypto Bike แบบไม่มี S ก่อนนะ ลองดูครับ เนี่ยจะเห็นว่าถ้า Crypto Bike ไม่มี S เราสามารถจดโดเมนนี้ได้ครับ แต่พอผมลองเติม S เข้าไป เนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับ Crypto Boat เลยครับ จะเห็นว่าชื่อนี้เราไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งก็อาจจะเหมือนเดิมกับ Crypto Boat ทีมงานอาจจะมาจดไปแล้ว หรือว่า มีคนมาจดเพื่อเอาไปขายต่อครับ ทีนี้บางคนบอกผมไม่ชอบ เรือผมไม่ชอบสองล้อพี่มีแบบที่มันแบบ ทั้งใหญ่ทั้งยาวอ่ะมีไหมครับ แบบรถไฟอ่ะครับ ได้ครับเรามาลองดู Crypto Train เอาแบบมี S เลยนะครับ ดูว่าชื่อเนี่ยเราจะใช้ได้ไหม เนี่ยครับก็จะเห็นว่าเราไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้ครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่า 3 เกมเนี่ยทีมงานทำเข้ามา ก็คือมีเรือมี รถมอไซค์แล้วก็มีรถไฟ ผมบอกได้เลยว่าเราจะอยู่กับ Crypto City Metaverse ไปอีก ยาวเลยครับผม ก็เป็นไงครับกับกาวที่ผมมาป้ายให้ในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้มีกาวป๋องใหม่มาเมื่อไหร่ผมจะนำมา ป้ายกาวให้พวกคุณนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ